สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Melting Apartment หรือ Apartment หลอมละลายนะครับนะ เกมนี้เจอมาใน Itch.io นะครับ กับเรื่องราวที่พูดถึงหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ที่ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งตรงขอบขอบเมืองนะครับ แต่อยู่ๆหญิงสาวคนนี้ก็หายตัวไป เราเลยต้องมาหาทางสืบดูนะครับ ว่าหญิงสาวคนนี้เขาหายไปไหนกันแน่ แล้วเราเนี่ยเมื่อไปเจอความจริงเนี่ยจะรอดกลับมาเล่าเรื่องนี้ได้ไหม เห็นว่าได้รับกลิ่นอายนะครับมาจากหนังสยองขวัญอิตาลีผสมความเป็นจุนจิอิโต้เข้าไปหน่อย เป็น2อย่าง2สัญชาติที่ไม่น่าเจอกันได้ แต่ก็รวมกันจนน่าสนใจนะครับ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงใน The Melting Apartment ครับ คดีคนหายอีกแล้วฮะ ช่วงนี้คนหายเยอะจัง มีคนแจ้งเข้ามาว่าลูกสาวของเขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนี้ ย้ายเข้ามาได้ 1-2 สัปดาห์ก่อน และพวกเขาก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเธออีกเลยหวังว่ารอบนี้จะไม่ลืมปืนนะ ฉันว่าฉันเก็บไว้ในกล่องเก็บของนะ แล้วคือมัน control โอ้โหไม่กล้าใช้การ control แบบบนล่างซ้ายขวานะครับ เอาเมาส์มาไม่สามารถ control ได้นะครับ glove box นะครับ มันจะเป็นกล่องเก็บของข้างคนขับ ซึ่งน่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ไงปืน แล้วโอ้กระจกมองหลัง ใบหน้าอันเหนื่อยล้าจ้องมองกลับมาที่คุณ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน งานนี้มันกำลังค่อยๆฆ่าฉัน บางทีฉันควรจะลาออกไปซะ อยู่หรือออก เอ้า มีให้เลือกตรงนี้เลยเหรอผมอยู่ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วยคนก่อนแล้วเกิดอยากลองนะครับ เป็นอีกทางหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาลองแล้วกัน อยู่ก่อนอยู่ก่อน มันแบบดนตรีไอ้นี่มากเลยนะครับ แบบเกมยุคก่อนนะครับ อาจจะปวดหูนิดนึงนะครับ เกิดใครไม่ชิน แล้วคือไม่แน่ใจนะครับว่าคนย้ายเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ไหน น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นี้หรือเปล่าหรือในซอย ผมแวะไปดูในซอยก่อนได้ไหมครับ มันต้องกดอะไรครับ อันนี้เหรอเพื่อ interact อพาร์ตเมนต์เวเคนี่เหรอครับ สวัสดี คุณคงจะเป็นคุณตำรวจสินะ ผมเป็นผู้จัดการของตึกนี้ ผมดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้และเป็นเจ้าของ ได้โปรดตามผมมา แล้วคนทางขวาคืออะไรอ่ะ ชายคนนี้นั่งอยู่แล้วไม่ตอบสนอง ทุกๆก้าวที่คุณเริ่มเดินไป ก็รู้สึกแปลกๆ เท้าของเราเดินก้าวเข้าไปบนบันได แล้วคำประกาศจากผู้จัดการ โปรดอย่าใช้เสียงหลังจาก3 ทุ่ม ออกแนวแบบกดแปลกๆหรือเปล่า เว้ย มีผู้หญิงที่ดูแปลกๆยืนอยู่ที่หน้าประตูหน้าตาไม่ค่อยอภิรมย์เท่าไหร่ เธอคนนี้เอาหัวโขกผนังกำแพงอย่างต่อเนื่อง ทั้งกรีดร้องและตะโกน ความหายนะกำลังมา บอกตามตรงเลยนะให้เด็กเหลือขอ ฉันดีใจที่เธอไปได้สักที คราวนี้อย่ามายุ่งกับฉันได้แล้ว ความหายนะกำลังมา ฉันดีใจที่เธอจากไปสักทีไอเด็กเหลือขอ หมายถึงผู้หญิงที่เรามาตามสืบป่ะ แต่เหมือนพูดจาแปลกๆเว้ย หรือเป็นต้นตอของเรื่องราวว่ะ เฮ้ย ผมเดินมาถ่ายเจออะไรวะเนี่ย แม่ของฉันไม่อยู่ที่นี่ เธอจากไปแล้ว แม่บอกเสมอว่าไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า และคุณก็เป็นคนแปลกหน้า ฉันไม่ชอบอยู่ที่นี่เลย ฉันอยากให้แม่กลับมา ผมไม่รู้ว่าใช้คำว่าฉันหรือคำว่าผมดีอะไม่รู้เป็นชายเป็นหญิงเป็นเด็กเป็นอะไร อ๋อแสดงว่าเป็นเงาเงานี่คือประตูคุยได้สินะ โอ้ มีหญิงสาวอุ้มเด็กด้วย ได้โปรดรับเด็กคนนี้ไป พาเธอออกไปจากที่นี่ แต่หน้าเด็กกำลังยิ้มป่ะครับ ฉันขอโทษ คุณควรไปได้แล้ว ฉันโอเคแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเจอแต่คนแปลกๆอ่ะได้โปรดคุณต้องพาผมออกไปจากที่นี่ผมทนต่อไปไม่ไหวแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำผมพูดแบบนั้นออกไปทำไมผมรักที่นี่และคุณควรจะไปผมต้องการพักเหมือนถูกบงการจิตใจเหรอครับอยากออกแต่ออกไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเจออะไรนะครับห้องนี้เช็คดิน่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับที่ผู้หญิงหายตัวไปละมั้ง กลิ่นเหม็นเน่านะครับไหลออกมาจากตู้เย็น โอเค ฮะ หน้าต่างปิดแน่นไม่เปิดออก โซฟาที่เต็มไปด้วยขี้โคลน และทีวีที่เป็นคลื่นซ่าอย่างไม่รู้จบนี่มันอะไรเหมือนเป็นคราบแดงๆนะครับสีที่เกมนำเสนอมันดูแบบมีความฉูดฉาดนะครับสีแดงๆภาพแหม่งๆแต่ดูเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับห้องข้างๆที่ห่างกันนิดเดียวอ่ะทำไมอันนี้มันดูลึกๆวะ ลึกกว่าที่ควรเป็นรูปภาพครอบครัวแต่เด็กสาวคนนี้เต็มไปด้วยความเศร้า หน้าตาดูเศร้าดูทุกข์อย่างนั้นเหรอ สุดทางมีอะไรไม่รู้ประตูบนประตูล่างเหมือนจะมีของแปลกๆแฮะ มีหนังสือด้วยแฮะ นี่คงจะเป็นบันทึกของเฮเลนอ่านไหมอ่านครับวันที่17เดือน1 1973การย้ายเข้ามาใช้เวลานานมากไม่มีใครยอมช่วยฉันเลยในการย้ายเข้ามาข้างในนี้วันที่18เดือน1 1973เอาจริงอ่ะฉันเพิ่งย้ายเข้ามาเองนะและแล้วตอนนี้กำแพงก็รั่วนะที่นี่ห่วยชะมัด19เดือน1 1973ประตูหน้าฉันติดอีกแล้วฉันน่ะเปิดมันไม่ได้จะพยายามโทรติดต่อหาผู้จัดการแต่ว่าโทรศัพท์อ่ะก็ไม่ทำงานที่นี่มันห่วยชะมัด20เดือน1 1973ฉันกำลังจะเป็นบ้าฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็มีอะไรไม่รู้สกปรกเหม็นๆหยดลงมาใส่ปากของฉันฉันไม่ชอบเลยฉันต้องรีบออกมาจากที่นี่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง22เดือน1 1973บ้าเอ้ยฉันจะออกไปแล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม30เดือน1 1973ฉันกลัวจังเลยใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันขยับตัวแทบไม่ได้ฉันรู้สึกอ่อนแอ แค่จะเขียนก็แทบจะไม่ไหวฉันคิดว่าฉันกำลังจะตายในนี้ฉันได้ยินเสียงใครบางคนคุยกับฉัน แล้วก็มีของเหลวสีดำไม่ค่อยหยดลงมา จากบนเพดาน ของเหลวนี่มันกำลังเผาไหม้เข้าไปในผิวหนังของเรา เราต้องรีบหาทางออกไปจากที่นี่โดยเร็วเอ้ากลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดผมคงต้องรีบหาสักอย่างสินะโอ๊ะมีอะไรไม่รู้อยู่ด้วยเราเจอขวานใส่ไว้ในกระเป๋าของเรา และผมจะ interact อย่างไร เราถือขวานเรียบร้อยเอาขวานฟันหน้าต่าง how to ฟันหน้าต่าง น่าจะต้องอย่างนั้นมั้งต้องจนกว่าเอาหน้าไถให้เจอของที่ถูกต้องแล้วมั้งโอเค เราพังประตูลงด้วยขวาน แล้วห้องด้านล่างอ่ะ มันเต็มไปด้วยกรด ฉันเข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ แล้วคือยังไงต้องหนีออกเหรอ หนีออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เราพังประตูลงด้วยขวาน เอ้าออกมาได้เฉย เชี่ย เมื่อกี้ว่าจะไปสำรวจห้องด้านล่างนะครับ หรือห้องมันเปิดไม่ได้วะเลยไม่รู้ เฮ้ย และไอ้นี่กลายเป็นยังไงแล้วอ่ะ พระเจ้าช่วยเกิดอะไรขึ้นกับเขา นอนชักไปแล้วนะครับ วิเข้าออฟฟิศได้ด้วย สักอย่างดำๆจากเตียงลุกไปเหรอ เลือดเหรอ เตียงนี้ปกคลุมไปด้วยเลือด เฮเลนเหรอ เฮเลนคือผู้หญิงที่เรามาตามหานะครับ เราสังเกตว่ามีบางอย่างอยู่ด้านหลัง ภาพวาด เอาภาพวาดออกก็ปล่อยมันไว้ เอาภาพวาดออก อ๋อ คงจะเป็นแฟน Shootout Gone Wild Easter egg มั้ง ดูไม่เข้ากับบริบทเลย และอันนี้โอ้หัวใจใครวะนะใครเอามาใส่ไว้อะหัวใจเหรอครับ สีดำที่ล็อกเอาไว้ในกล่องแก้ว เหมือนจะมีรูกุญแจที่อยู่ด้านข้างเหรอครับ ผมต้องหากุญแจมาใส่ละมั้ง หัวใจสีดำอย่างนั้นเหรอ บนโต๊ะมีอะไรไหมอ่ะ เป็นรูปภาพของชายที่มีความสุข หรือนี่เป็นรูปภาพของผู้จัดการนะ แล้วผู้จัดการตอนนี้เป็นอะไรวะ แหม่งๆนะครับ เราเจอบันทึกนะครับ อยู่ในลิ้นชัก อ่านดู ฉันได้ยินเสียงเธอ เธอพูดคุยกับฉัน เธอต้องการอาหาร ฉันต้องหาอาหารไปให้เธอ เธอต้องการมากกว่านั้น เธอนั้นงดงามและเธอต้องการกิน แล้วเราก็เปิดไปบันทึกหน้าสุดท้าย เจอว่ามีกุญแจซ่อนอยู่ เรากุญแจใส่ไว้ในช่องเก็บของ เอ๊ะเกมมันก็เส้นตรงกว่าที่คิดนะครับ ถือกุญแจ ไขเลย เธอใช่ไหม เธอต้องการอาหาร เราหัวใจนะครับ ใส่ไปในช่องเก็บของ หัวใจที่ย่อยสลายไปแล้วเหรอครับ เท่ากับห้องนี้เท่านี้ใช่ไหมครับ ผมได้หัวใจ ผมได้ปืน ผมได้ขวาน แล้วห้องด้านหลังนั่นแหละครับ รอยเลือดมันไปอยู่ โอ้ my god boss fight แน่นอนเลย boss fight โฮโฮอะไรอ่ะวิอะไรอ่ะ โอ้ เธอเจอเราแล้วเหรอ คุณอยากจะไปเจอเธอไหม เจ้าของที่นี่น่ะ ควักปืนมายิงนะเอามันคลานไปละฉันควรใช้ปืนของฉัน How to shoot อ่ะ ว่ายิงไงอ่ะ You are attacked by the manager คุณถูกโจมตีโดยผู้จัดการ คุณรับ damage มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ควัก ปืน แกเข้ามาไอปีศาจเลว กูยิงนะ แบง แบงนะ แบง เจอปืนเข้าไปหน่อย นิ่งละสิ อ้าวสองนัดอยู่เลยโอเฮ้ยปีศาจไม่เห็นเก่งเลย เปลวไฟกำลังลุกโชน นี่มันอะไรเนี่ย แล้วผมจะยังไงต่อ ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นเฮเลนนะ น่าสงสารจัง เคยเป็นเฮเลนนะครับ ตอนนี้เป็นซากไปแล้ว นี่ก็ตายแล้ว ดี เอ๊ะ แล้วผมจะทำยังไงต่อ เปลวไฟนี่คืออะไร เอาหัวใจโยนเข้าไปปะน่าใช่นะครับ เราถือหัวใจโยนเข้าไปในเปลวไฟปะนี่ไงโยนหัวใจไปในเปลวไฟ กำลังลุกไหม้ หนีดีกว่าเดี๋ยวตึกถล่มหนีดีกว่าเดี๋ยวตึกถล่มอย่า ทั้งตึกกำลังลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิง แล้วนี่คือหน้าเราอะแล้วเราก็ขับรถออกไป เราบอกกับตัวเองว่าพวกคนเหล่านั้น ได้ตายไปหมดแล้ว ฉากจบเบิร์น งั้นผมว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมลองเลี้ยวรถกลับดูไหมผมว่าอีกอันน่าจะเป็นยิงชนะแต่ไม่เผาหัวใจ quit ฉันไม่จำเป็นต้องหาเรื่องเครียดให้ตัวเองเราเลิกงานปล่อยให้คดีนี้เป็นปริศนาที่ไม่ได้รับการแก้ไข ฉากจบ quit หรือว่าออก2ใน3ครับงั้นต่อไปนั่นแหละครับผมจะไม่ไปสังเกตตรงหัวใจ ผมจะเข้าไปตีกับบอสเลยน่าจะเป็นทรงนั้นละมั้งให้เดา ลองดูดิ ลองดูดิ เอ้า บอสมวยไปแล้ว <laughs> ไม่ฟื้น จบแล้ว เอ้าไม่ฟื้นไม่ตื่นไม่ active จบแล้วกู บอสไตข้าม save เลยเหรอ ทำไมงั้นน่ะ งั้นผมออกเลยแล้วกันนะบอสไม่ฟื้นน่ะโอ้ก็ออกมาได้นะครับอันนี้ เราหนีออกมาโดยที่ไม่แก้ไขคดีมันดีแล้วใช่ไหมแบบนี้ฉากจบ leave ออกมาก็ครบ3มาดิ ครบ3แล้วครับแต่ทางนี้แล้วมัน <laughs> บอสแบบฉันตายไปแล้ว save ที่แล้วแกยิงฉันไปไงฉันโดนเผาแล้วฉันไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วแย่อย่างเงี้ยเฮ้ย ได้เหรอแบบนี้ เอาเป็นว่าและนี่คือ The Melting Apartment นะครับนะที่บอกว่าเป็นการหลอมละลายน่าจะเป็นการกลืนกินป่ะเหมือนอพาร์ตเมนต์เนี่ยครับเป็นตัวตนเป็นกระเพาะเป็นเหมือนกับที่ที่กำลังย่อยนะครับคอยกลืนกินนะครับคนที่อยู่ในนี้นะครับแรกเริ่มเป็นแค่เหมือนปีศาจสักอย่างที่เข้าไปสิงนะครับไปสื่อสารกับผู้จัดการจากที่เป็นคนดีจากที่ดูเป็นคนที่โอเคก็กลายเป็นคนที่เหมือนใส่หน้ากากสีขาวใบหน้าสีขาวตัวสีดำใครที่อยู่ในนี้นะครับก็ถูกกลืนกินโดยหยดน้ำสีดำหรือของเหลวสีดำค่อยๆเปลี่ยนให้กลายเป็นคนวิกลจริตการที่เราเผาทิ้งไปก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับแต่เราก็พูดขึ้นมาว่าก็มันช่วยไม่ได้แล้วก็โอเคครับเรื่องราวเฉลยในตัวนะครับผมชอบงาน art นะครับงานภาพถือว่าโอเคน่ารักแล้วก็น่ากลัวไปอีกแบบนะครับถึง gameplay จะสั้นๆนะครับดูเข้าใจได้ไม่ยากแต่ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจว่าอนาคตจะขยายสเกลได้มากกว่านี้ถือว่าน่าติดตามนะครับ dev คนนี้และนี่คือ The Melting Apartment นะครับอพาร์ตเมนต์หลอมละลายดูจบมาชอบกันไหมครับถ้าชอบกันฝากกดไลค์คนละทีไม่ได้อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ล่างครับตามสบายจะลงไปอ่านนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครดูมาจนจบขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมมากๆครับที่ support กันมาอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันในเกมต่อไปสวัสดีครับผม